หรอ
เนี่ยก็เมื่อกี้หยอดไปแล้วแทนที่มันจะครบแล้วมันจะได้มันไม่ได้เขาก็เลยให้อีกตัวนึง
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ นั่นไงอีกตัวสีเทา
มันไม่ได้หรอก
ไปปลาอันไหนก็เอาเร็วๆเข้า สักหนึ่งอัน ตัวละ200 250นะคะ จ่ายไม่ถึง200ก็ไม่ได้นะคะ ต้องได้ตามจำนวนเงินเขาถึงจะให้นะคะอันนี้350ค่ะ อันนี้ก็350ค่ะ อันนี้ก็350ค่ะ ต้อง350เท่านั้น อ่ะไป นั่นไงตัวที่มันอยู่ตรงโน้นอ่ะ
ป้าอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้จะดีเล่น มันไม่ได้อยู่แล้วไง
เดี๋ยวเร็ว มันต้องได้100อันเนี้ยแล้วต้องได้250ถึงจะได้ จ่ายเต็มจำนวนถึงจะได้แน่นอน ก็เหมือนซื้อนั่นแหละเธอ ถ้าเธอหยอดเหรียญเยอะแล้วเธอได้นี่คือแบบ มหัศจรรย์ โอ้อุ้ย
นิดเดียว
เอาไปค่ะ